อผงฟู
ผงฟูเท่าไหร่
เกลือผงฟู
กินวะละนาหนึ่งช้อน
วิล
ค่ะชิบ
ไม่มีครีมนะไม่มีหน้าครีมนะนี่กินแป้ง
ขนมปังไม่พี่ขนมปังก่อน
เนย
แม่ขนมปังของแม่ยังไม่หมดเลยแม่ดู
เนยสดกับนมไม่ผสม กินไหม
เนยกับเจลลี่ล่ะ อะไร น้ำตาลไอซิ่ง
เนยน้ำตาล
น้ำตาลไอซิ่งไม่ใช่เหรอแม่
ไม่ใช่
จำไม่ได้
แต่ว่าชำนาญแล้ว
เอาไปล้างเนี่ย
ก็ไปสองช้อนชา
ต้องใส่แกด้วย
รู้สึกว่ามันพองขึ้น
เอ้ยเอา
อืม
ขึ้นมา ที่ในโอเหมือนเดิม
เอาผงฟูไปให้พี่ฝน เอาไปให้พี่ฝน วันนี้แป้งเค้ก
ฉัน สองเราอยากพบทักทีนะ
หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
กูฉันไหม เมื่อสองเราลืมภาพเธอที่ไหนน้ำตานั้นหยุดไหล ออกมา
ไปสั่งสกูตแล้วเนี่ย
เนยบวกน้ำตาลทราย ร่อนแป้งก่อนนะพี่ฝน ฝนร่อนแป้งก่อน
แม่ขายที่กี่บาท อ่าเนี่ย
เนยบวกน้ำตาลทราย
ยี่สิบ